ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวทีมตีบอส Extreme สอง กันนะครับ โดยบอสเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโหดมากนะ แต่ก็ยังไม่ยากเกินที่พวกเราจะสามารถจะจัดทีมฆ่าได้นะครับ แน่นอนครับผมผมก็ใช้ทีมเดิมเลยครับผมตอดเลือดจนเหลือแค่หนึ่งล้านห้าแสนกว่านะครับผมความจริงเลือดเหลือแค่นี้เนี่ยจะยกหมู่บ้านไล่กระทืบจนจบก็ได้นะ แต่ไหนๆก็ไหนๆนะครับผมก็จะขอรีวิวทีมที่จะใช้ตอดบอสจนถึงมาขนาดนี้แล้วกัน ผมใช้ทีมแทงหนึ่งฮิวสี่นะครับโดยแทงที่ผมเลือกมาใช้ก็คือเปโกลินครับเปโกลินของผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมอยู่ในส่วนของ อาร์ สิบสอง นะก็หลักๆแล้วใส่เซนโยมาพร้อมนะครับผมแล้วก็เป็น ห้า ดาวนะครับเปโกลินเนี่ยถือว่าเป็นแทงที่หนามากนะครับเพราะว่าสามารถที่จะฮิวตัวเองได้นะครับผมแล้วก็ยิ่งใช้ Union Burst พลังป้องกันก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะดังนั้นเปโกลินจึงเป็นแทงที่พึ่งพาได้นะครับถามว่าไม่ใช้เปโกลินใช้ตัวอื่นแทนได้ไหมก็ได้นะครับผมบางท่านอาจจะใช้ตัวของอ่าคิตติน่าก็ได้ครับผมเพื่อทำ damage ได้ไวขึ้น บางท่านอาจจะใช้ในส่วนของจุนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมอะใช้เปโกลินเพราะว่าพึ่งพาได้มากสุดนะครับแล้วก็สบายใจได้เพราะว่าถึกจริงๆนะเพียงแต่ข้อเสียก็คือ damage ค่อนข้างจะช้าไปนิดนึงนะครับถัดมาตัวฮิวสี่ตัวที่เอามาใช้ครับผมก็คือตัวของยุยนะครับยุยอยู่ อาร์ สิบเอ็ด นะครับผมอัพเป็นสี่ดาวแล้วนะครับตรงส่วนนี้นะจิกะครับผมจิกะอยู่สามดาว อาร์ แปด ครับผมคือตั้งแต่จบด่าน hard มาตอนนั้นผมก็แทบเอาจิกะนี่มาใช้นับครั้งได้นะครับรอบนี้นะครับผมก็เป็นการทิ้งทวนรอบสุดท้ายนะครับผมเรียกว่าเอาจิกะมาใช้รอบนี้ก็คงอาจจะไม่ได้เอามาใช้อีกแล้วล่ะนะเพราะว่าดูจากนี้ไปแล้วไม่น่าจะมีตัวที่น้องแกจะได้ออกโลเพราะว่าหลังๆคงจะมีตัวฮิวออกมาดีๆออกมาเยอะขึ้นนะครับตัวของจิกะนะครับผมที่เอาเข้ามาตัวส่วนนี้อย่าเห็นก็คืออยู่แค่ อาร์ แปด นะครับของก็เต็มที่ในส่วนของ อาร์ แปด นะแล้วก็อัพครับผมเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วครับถัดมาครับผมก็คือยุยปีใหม่ครับผมตัวนี้สำคัญมากๆนะไม่มีใช้ตัวสนับสนุนครับผมยืมเพื่อนขึ้นมานะครับยืมเพื่อนยืมยุยปีใหม่เพื่อนเข้ามานะครับและก็แน่นอนครับผมของอยู่ในส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด นะครับผมและก็ยังอยู่แค่สามดาวครับ มิซาโตะครับผมผมยังอยู่แค่ อาร์ สิบ นะครับผมและก็ความจริงนะถ้าจะให้มิซาโตะดีจริงๆอ่ะก็คือควรจะขึ้นสูงกว่านี้นะแต่ช่างมันเถอะอยู่แค่นี้ก็เอาไว้ช่วยได้แล้วครับตัวของมิซาโตะจำเป็นที่ต้องมีความหนาถึงระดับหนึ่งเพราะว่าบอสจะอัดตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองครับดังนั้นมิซาโตะถ้าไม่หนาพอมีปัญหาแน่นอนนะครับนะดังนั้นมิซาโตะผมต้องอัพเป็นสามดาวเอ้ยห้าดาวขออภัยอัพเป็นห้าดาวนะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะว่าแล้วก็ลุยกันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับผมเริ่มต้นเปิดมาเนี่ย บอสจะอัดทันทีตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองครับดังนั้นเนี่ยมิสโตะเริ่มต้นมาเลือดอย่างน้อยต้องเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับนี่แม่ปัดปาถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตายเลยนะครับ
痛い痛い遊んで。私に任せて。
อ่าดังนั้นเนี่ยพอเลือดมาปุ๊บเนี่ย
みんなを癒して。
ก็ฮิวซะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับที่เหลือจะปล่อย auto ไปก็ได้นะครับนะ
サンライズプロテクション。一頑張りましょう。全力プリンセスストライク。
อ่ะแต่คิดว่าเอาไว้ก่อนจะได้อธิบายคร่าวๆนะครับถ้าในกรณีที่มิสโตะเลือดต่ำกว่านะครับผมเราสามารถเอามิสโตะออกและใส่อาคาริแทนตำแหน่งมิสโตะได้นะเพราะบางท่านอาจจะไม่ได้ปั้นมิสโตะห้าดาวมาเราสามารถใช้อาคาริห้าดาวนะครับผมแทนได้เพียงแต่มิสโตะอ่ะมันง่ายกว่าตรงที่ฮิวเขาฮิวทันทีอาคาริมันต้องรอโจมตีก่อนมันเลยใช้งานยากนะครับดังนั้นผมก็เลยใช้มิสโตะแทนดีกว่า อ่าเมื่อบอสโจมตีมาก็ฮิวนะครับผม แล้วก็แค่ฮิวไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยผมใช้มุกนี้นะค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายนะครับบอสจะใช้ท่าบ่อพิษนะช่วงที่ยี่สิบวิสุดที่ยี่สิบวินาทีสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ตัดสินสำคัญและถ้าเกิดมีใครตายทันทีก็กดออกนะครับดังนั้นเราต้องรอดกลับไปห้าตัวนะครับผมลงไปห้าตัวออกมาห้าตัวนะครับ ก่อนที่จะช่วงถึงยี่สิบวินาทีสุดท้ายเนี่ยตัวละครเลือดทุกตัวต้องอยู่มีเลือดดับสูงพอถึงควรด้วยนะครับไม่งั้นมีปัญหาแน่นอน ตัวที่เก็บไว้นะครับผม อ่าฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยี่สิบวิละตอนนี้นะครับ คิวไปก่อนเลยแล้วกัน
一緒に頑張りましょう。
อ่าเลือดต้องเยอะนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเลือดน้อยมีเดี้ยงแน่นอนนะครับตัวที่เราต้องเก็บ Union Burst ไว้ตอนช่วงยี่สิบ ยี่สิบวิสุดท้ายคือตัวของยุยครับผมเพราะว่าบอสมันจะดันเราไปตำแหน่งสุดท้ายนะครับพอมันดันไปสุดเนี่ยทุกคนมันจะวิ่งกลับมาตำแหน่งช้ามียุยคนเดียวครับผมที่วิ่งกลับมาทันไวไข่เพื่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเก็บยุยไว้นะครับผมเพื่อที่เราจะสามารถใช้ Union Burst ทันได้นะครับ
一緒に頑張りましょう。
อ่าโอเคครับ
いい子ね。
และที่เหลือก็พยายาม control เลือดไว้นะครับดูจังหวะฮิวนะครับ ดูจังหวะฮิวดูจังหวะเด้งเลือดเอานะ
私に任せて。みんなを癒して。全力全
ระหว่างนั้นก็เอาเปโกลินตีบอสไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพยายาม control เลือดครับดูดูเข้าไว้นะครับ
サンライズプロテク
ฮิวของยุยเนี่ยจะเป็นยุยปีใหม่นะจะเป็นกลางกลาง barrier นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะคอยช่วย จังหวะหนึ่งในส่วนของการ save เลือดนะครับเห็นไหมตรงส่วนนี้นะครับมันจะกึกกึกสองจังหวะนะครับ
花丸あげちゃうわ。一緒に頑張りましょう。
อ่าเห็นไหมครับเราก็ค่อยๆฮิวไปนะครับ รักษาตำแหน่งไว้นะครับ
大気の加護。
อ่าเห็นไหมตอนจบมาเลือดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ บางครั้งถ้าเกิดตัวเราอาจอาบของมาดีกว่านี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้เลือดประมาณนี้นะแต่บางคนเลือดอาจจะไม่ได้ใส่ของมาอาจจะบางกว่าผมนี่ก็ต้องดูไว้นะครับ ทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับผมตอดไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งบอสตายเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านไหนขี้เกียจแล้วพอเลือดบอสเหลือน้อยจะเปลี่ยนเป็นทีม damage เพื่อไล่ตีบี้บอสจนให้จบเลยก็ได้เช่นเดียวกันมาอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะอีกรอบหนึ่งนะรอบต่อไปบอสเหลือเลือดแค่ ล้านกว่าๆนี้ก็น่าจะเหลือเฟือแล้วครับผม แต่ก็คงเก็บทีมหลักไว้นะครับ อ่าเริ่มต้นเนี่ยบอสมันจะโจมตีสองตัวแรกนะครับดังนั้นมิสโตะถ้าผมฟางแล้วก็แย่แน่นอนนะครับมาปุ๊บบอสโมโหเลย
みんなに力を。
มาปุ๊บปุ๊บโกรธนะครับอืม
足止めします。
อัดมาสามตัวลุมเปโกลินก็เปล่าประโยชน์นะครับผมหนาซะขนาดนั้น
みんなに力を。最低。
เปโกลินนี่คือยอมรับว่าหนามากนะครับ
すごいですね。それ。いい子ね。守って全力全開。細切れですよ。プリンセスストライク。すごいね。それ。ご飯ご飯。痛いの痛いの飛んでけ。
ปังเข้าไปนะครับ
えい。花びらたちよ。ね。よっこしょ。攻めていきましょう。
ปังเข้าไปนะครับ
えい、全力全開。細切れですよ。プリンセスストライク。
สร้างทูตมากันมิสโตะดีกว่า เอาทูตมาโดน damage แทนนะครับ
花びらたちよ。
แล้วเอาทูตมาช่วยตีด้วย
足止めします。
เนี่ย พอบอสมันอัดมาทูตมันจะอัดมามันจะโดนมิสโตะแต่มันจะไปโดนทูตแทนครับ
力を。
ปังขึ้นไปครับผมทูตตายเลยนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยครับผมท่านี้มันจะดันเราไปสุดนะครับผมคนที่วิ่งกลับมาตำแหน่งและสามารถออก skill ก่อนใครเพื่อนคือยุยนะครับผมยุยธรรมดาที่อยู่หลังสุดนะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะกดฮิวก่อนใครเพื่อนช่วงวินาทียี่สิบ ยี่สิบวินาทีสุดท้ายนะครับดังนั้นช่วงที่บอสใช้ท่าไม้ตายอ่ะ ไอช่วงยี่สิบวิสุดท้ายที่ปล่อยบ่อยปล่อยบ่อพิษนะครับผมยุยต้องมีเกียร์เต็มนะถึงจะเป็นอะไรที่ save ตัวเองที่สุดแล้วนะครับอ่ะมาละยี่สิบวินะครับมาปุ๊บนะครับผมโดนขึ้นมาปึ้มเห็นไหม
私に任せて。
ยุยเนี่ยจะวิ่งก่อนใครเพื่อนนะครับกลับมาตำแหน่งก่อนใครเพื่อน
最低。サンライズプロテクション。
ที่เหลือเราก็ค่อยๆตอดเอานะครับผมใช้ skill สลับสลับนี้ไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้ก็สามารถที่จะ เจือนบอสได้แล้ว
一緒に頑張りましょう。
อ่าโอเคเลือดเต็มก็สองทีหนึ่ง
よっ。
สองนะครับ
大気の加護を。い。最低。サンライズプロテクション。
กึกสองกึกครับหนึ่ง
力を
สองแล้วก็ฮิวครับ
私に任せて。みんなを癒して。
ありがとうございます。
อันนี้เอาไปได้เลยแล้วกันนะ
一緒に頑張りましょう。
จะมีฮิวสี่ตัวครับผมมันจะเวียนฮิวกันทันนะถ้ามีสี่ตัวเราจะเวียนเวียนฮิวกันทันแค่นี้เราก็สามารถจะเอาตัวรอดได้แล้ว
サンライズプロテクション。全力全開。細切れですよ。プリンセスストライク。守ってみせる。大気の加護を。ご飯ご飯。ありがとう。私に任せて。みんなを癒して。ありが花びらたちよ。最低。サンライズプロテクション。花も痛いの痛いの飛んでけ。一緒に頑張りましょう。
อ่าฮะ
ありがとう。大気の加護を。
เอาเลือดเต็มๆไว้นะครับผม อ่าแค่นี้เองนะครับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแค่นี้เราก็สามารถตีบอสตายแล้วนะโอเคผมว่าเลือดเหลือแค่นี้น่าจะพอแล้วได้เวลา
ダメだった。
สิ่งที่เราทนมานานพอแล้วครับ น่าจะพอแล้ว มาตีกันดีกว่าครับทนมานานแล้วนะครับแม่ในที่สุดเราก็ได้ จัดการสักทีนะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับ ปา ออโต้ไปเลยครับ
ナンバー
ทนมานานแล้วครับ
行くわよ。
<laughs>
聖なる盾よ。ナンバーアバロン。それデストリーパリ。
いつまで
この
負けられない。
聖なる盾。
ナンバー
デストリーパリ。
มันไส้มันไส้เอาให้เดี้ยง
負けられない。
デストリーパリ。
เรียบร้อยครับนะ ก็จบเรียบร้อยครับที่เหลือก็
この鎧は伊達ではないぞ。
อาศัยความมานะพยายามเอากันละกันนะครับผมในการเก็บบอสนะครับค่อยๆเลี้ยงฮิวไปเรื่อยๆแค่นี้เราก็จะฆ่าบอสได้แล้วครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบนะครับผมเป็นความรู้หรือมีคำถามสงสัยอะไรนะครับผม
山の主がこんなに強いな。
จังหวะพลาดอะไรขึ้นมานะครับก็สามารถจะสอบถามได้นะครับผม
まあまあ。あのような生き物の卵を。
ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็
それじゃ
สามารถไปดู tier list เอาได้เลยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมตีจบแล้วอย่าลืมเอาข้าวไปวางที่บ้านนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
では。え？おじゃあ、私も一口くらいもらおうかしら。最後は一緒に食べてくれるキャルちゃん。素直な感想も可愛いですね。よしよし。こ、こら、頭撫でるな。子供扱いすんじゃないわよ。ともあれ、今回の食べ歩きツアーも無事に成功して何よりでございますね。せっかくの命を。